ยกเลิกไปเธอดีแล้วกูชอบในหลวงมาก ที่พระองค์ทรงทำแบบนี้แล้วกูเห็นด้วยเลยกูพูดตลอดเรื่องนี้ผลักดันตลอดอย่าไปยุ่งกับยศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจล้นฟ้าล้นมหาสมุทรกัน สั่งปลดใครก็ได้สั่งอะไรใครก็ได้ยัดเยียดอะไรใครก็ได้อันนี้มันใช้ไม่ได้มันไม่เหมาะไม่ควรกูดีใจมากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แต่กูก็รู้สึกสลดดีตรงที่เอาพระชั่วๆเร็วๆเนี่ยออกไป แต่ก็น่าสลดตรงที่พระชั่วๆเร็วๆที่เอาออกไปนั้นดันเป็นเจ้าคณะปกครองจะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็ไม่ใช่กูก็เลยต้องวางใจกลางๆไว้แต่เวลากูด่ากูไม่ด่ากลางนะกูด่าเอียงเลยกูด่าสุดมือเลยกูบอกให้กูด่าสุดตัวเลย อำนาจแบบนี้แหละจ้ะที่มหาสมปองคุณแพรรี่โดนมึงเห็นหรือยังว่าอำนาจเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนอำนาจจากสงฆ์นี่แหละกูจะบอกให้ที่บีบคนที่ทำงานเพื่อพระศาสนาสุดตัวจนมหาสมปองกับมหาแพรรี่ต้องกระเด็นออกมาเนี่ยต้องสึกขาลาเพศออกมาเพราะโดนกดดัน
หลังจากที่เรื่องราวของนารีพิฆาตอย่างสีกากอล์ฟนะคะทำสะเทือนไปทั้งวงการหน้าปัดข่าวตอนนี้มีแต่เรื่องของการลาสิกขาของพระที่ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกากอล์ฟที่ต่างต้องยอมจำนนต่อหลักฐานที่ทางตำรวจมีค่ะจนล่าสุดเรื่องราวที่สร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการสงฆ์ในครั้งนี้นำไปสู่การที่ราชกิจจานุเบกษามีการเผยแพร่ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์81 รูปซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะตัวเองผลักดันตลอดเพราะพระสงฆ์ที่มีอำนาจล้นฟ้าชอบใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ควรแถมยังโยงไปถึงเรื่องที่ทำให้สมปองหรืออดีตพระมหาสมปองและแพรรี่ไพรวัลย์ต้องลาสิกขาด้วยค่ะ เรียกว่าเรื่องราวฉาวโฉ่ของวงการสงฆ์ที่ไปพัวพันกับสีกากอล์ฟเพียงแค่คนเดียวแต่กลับมีพระที่เกี่ยวข้องมากมายค่ะแถมยังเป็นพระระดับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงและมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากจนทำให้กระทบต่อความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับตามองนะคะว่าเรื่องราวนี้จะมีพระเกี่ยวข้องทั้งหมดกี่รูปเพราะว่าขณะนี้ค่ะมีพระที่ต้องลาสิกขากับเรื่องนี้ไปแล้วประมาณ10รูปซึ่งถือเป็นจำนวนที่น่าตกใจค่ะและจากประเด็นนี้นะคะที่ถือเป็นการสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการสงฆ์เป็นอย่างมากนั้นทำให้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการ ประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ระบุว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าตามที่ทรงพระกรุณาโปรดสถาปนาสมณศักดิ์พระสงฆ์จำนวน 4 รูป และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์จำนวน 77 รูป รวมทั้งหมด 81 รูป ตามประกาศพระบรมราชโองการจำนวน 2 ฉบับ ลงวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นั้นบัดนี้ทรงมีพระราชดำริว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวทางสื่อมวลชนเกี่ยวกับพระภิกษุซึ่งประพฤติตนไม่เหมาะสมแก่สมณสารูปและพระราชาคณะกระทำผิดพระธรรมวินัยเป็นเหตุให้พุทธศาสนิกชนได้รับผลกระทบต่อจิตใจเป็นอย่างยิ่งจึงประกาศยกเลิกพระบรมราชโองการประกาศสถาปนาสมณศักดิ์และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ดังกล่าวทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ประกาศณวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เป็นปีที่ 10 ในรัชกาลปัจจุบัน และจากประเด็นนี้เองนะคะก็มีชาวเน็ตไปถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมที่ได้ไลฟ์พูดคุยเรื่องราวธรรมะเป็นประจำอยู่แล้วด้วย เริ่มจากการที่อาจารย์เบียร์ได้อ่านคอมเมนต์ชาวเน็ตที่บอกว่ายกเลิก 81 รูปพระสมณศักดิ์ซึ่งอาจารย์เบียร์ก็บอกเลยนะคะว่ายกเลิกไปเถอะดีแล้วกูชอบในหลวงมากที่พระองค์ทรงทำแบบนี้เพราะเป็นพระราชศรัทธาส่วนพระองค์ พระองค์มีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่จะไม่มอบไม่พระราชทานก็ได้แล้วกูเห็นด้วยเลยกูพูดตลอดเรื่องนี้ผลักดันตลอดอย่าไปยุ่งกับยศถาบรรดาศักดิ์ถ้ามียศเป็นพระราชศรัทธาเพื่อแสดงความเคารพเป็นลำดับขั้นกูไม่ได้ว่าอะไรเลยแต่เนี่ยมันเล่นไปมีอำนาจกันนะมีอำนาจล้นฟ้าล้นมหาสมุทรกันสั่งปลดใครก็ได้สั่งอะไรใครก็ได้ยัดเยียดอะไรให้ใครก็ได้อันนี้มันใช้ไม่ได้มันไม่เหมาะไม่ควร
ยกเลิกเปิด 81 รูปนะสมณศักดิ์ยกเลิกไปเธอดีแล้ว กูชอบในหลวงมาก ที่พระองค์ทรงทำแบบนี้ เพราะเป็นพระราชศรัทธาของพระองค์ส่วนพระองค์ พระองค์มีสิทธิ์ในการตัดสินใจที่จะไม่มอบไม่พระราชทานก็ได้ และกูเห็นด้วยเลย กูพูดตลอดเรื่องนี้ผลักดันตลอดอย่าไปยุ่งกับยศถาบรรดาศักดิ์ถ้ามียศเป็นพระราชศรัทธาเพื่อแสดงความแบบเคารพเป็นลำดับขั้นกูไม่ได้ว่าอะไรเลย แต่เนี่ยมันเล่นไปมีอำนาจกันอะ มีอำนาจล้นฟ้าล้นมหาสมุทรกัน สั่งปลดใครก็ได้สั่งอะไรใครก็ได้ยัดเยียดอะไรใครก็ได้ อันนี้มันใช้ไม่ได้มันไม่เหมาะไม่ควร
จากนั้นนะคะก็มีชาวเน็ตไปถามอีกว่าอำนาจแบบนี้ใช่ไหมคะที่มหาสมปองกับคุณแพรรี่โดนอาจารย์เบียร์ก็ตอบเลยค่ะว่าใช่เลยจ้ะอำนาจแบบนี้แหละจ้ะที่มหาสมปองกับคุณแพรรี่โดนอำนาจจากสงฆ์นี่แหละกูจะบอกให้สมมุติสงฆ์นี่แหละที่บีบคนที่ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาสุดตัวเอาความเห็นเอาความเป็นใหญ่ของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่พิจารณาโดยแยบคายจนมหาสมปองกับมหาแพรรี่ต้องกระเด็นออกมาเนี่ยต้องสิกขาลาเพศออกมาเพราะว่าโดนกดดันจากเจ้าคณะปกครองนี่แหละมึงเห็นหรือยังว่าอำนาจเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนแล้วอำนาจแบบนี้ที่ไม่ประกอบด้วยความเมตตาไม่ประกอบด้วยอรรถด้วยธรรมเนี่ยมันควรจะมีอยู่ในคณะสงฆ์หรอกูถามแค่เนี้ยอยากจะพิพากษาใครก็ทำอยากจะทำลายใครก็ทำอยากจะสั่งปลดใครก็ปลดอยากจะสั่งขับใครก็ขับทั้งที่ไม่เป็นไปตามพระวินัยด้วยซ้ำมึงแหกตาดูแล้วกันว่าอำนาจพวกนี้ควรอยู่กับพระผู้มีเมตตาหรอควรอยู่กับพระที่มีศีลมีธรรมหรอควรไหมมึงคิดดีๆสิว่ามันควรหรือเปล่า
อำนาจแบบนี้ใช่ไหมคะที่มหาสมปองกับคุณแพรรี่โดนใช่เลยจ้า อำนาจแบบนี้แหละจ้าที่มหาสมปองคุณแพรรี่โดน อำนาจจากสงฆ์นี่แหละกูจะบอกให้สมมุติสงฆ์นี่แหละ ที่บีบคนที่ทำงานเพื่อพระศาสนาสุดตัว เอาความเห็นเอาความเป็นใหญ่ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่พิจารณาโดยแยบคาย จนมหาสมปองกับมหาแพรรี่ต้องกระเด็นออกมาเนี่ยต้องสึกขาลาเพศออกมาเพราะโดนกดดันจากเจ้าคณะปกครองนี่แหละ เห็นมึงเห็นหรือยังว่าอำนาจเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน แล้วมึงว่าอำนาจแบบนี้อำนาจที่ไม่ประกอบด้วยความเมตตา ไม่ประกอบด้วยอรรถด้วยธรรมเนี่ยมันควรจะมีอยู่ในคณะสงฆ์เหรอกูถามแค่นี้ อยากจะพิพากษาใครก็ทำอยากจะทำลายใครก็ทำอยากจะสั่งปลดใครก็ปลดอยากจะสั่งขับใครก็ขับ ทั้งที่ไม่เป็นไปตามพระวินัยด้วยซ้ำ มึงแหกตาดูเอาละกันว่าอำนาจแบบนี้ควรอยู่กับพระผู้มีเมตตาเหรอ ควรอยู่กับพระที่มีศีลมีธรรมเหรอควรไหมมึงคิดดีๆสิว่ามันควรหรือเปล่า
อย่างไรก็ตามเรื่องการสึกของอดีตพระมหาสมปองและแพรรี่ไพรวัลย์ในขณะนั้นนะคะถูกหลายฝ่ายจับตามองค่ะเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่หูพศหรือพระสงฆ์ที่มักจะออกมาไลฟ์สอนธรรมะคู่กันมีประชาชนติดตามกันเป็นจำนวนมากกระแสดีวันดีคืนค่ะแต่จู่ๆกลับต้องมาสึกไปดื้อๆทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทั้งคู่ก็ให้เหตุผลเพียงแค่ว่าต้องการจะไปดูแลแม่ค่ะและมีแพลนที่จะสึกอยู่แล้วด้วยแต่ก็ต่างรู้สึกเสียดายและใจหายอยู่เหมือนกันค่ะ กลับมาที่การไลฟ์ของอาจารย์เบียร์กันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมเมื่อมีชาวเน็ตไปถามอีกนะคะว่าพระต้องมีอำนาจด้วยหรออาจารย์เบียร์ก็ตอบทันทีเลยค่ะว่าไม่จำเป็นต้องมีอำนาจเลยมึงจะเกรงกลัวกันต้องเกรงกลัวกันด้วยศีลด้วยธรรมต้องเกรงกลัวกันด้วยภูมิอรรถภูมิธรรมต้องเกรงกลัวกันด้วยฐานะอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเกรงกลัวกันในฐานะครูอุปัชฌาย์อาจารย์ต่อลูกศิษย์ที่ประพฤติตามธรรมต้องเกรงกลัวกันตามยุคกาลพรรษา พรรษามากพรรษาน้อย อาวุโสพันเต นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรเกรงกลัวต่อกัน ไม่ใช่อำนาจราชศักดิ์ ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง ไม่ใช่เงินตราเงินทอง แต่ทุกวันนี้พระเกรงใจด้วยอะไร ด้วยเงินทอง ด้วยอำนาจ ด้วยตำแหน่ง ด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ นี่แหละมันเกรงใจกันด้วยเรื่องนี้ ใครมีเงินมากจ่ายมากถวายมากก็เกรงใจ ใครมีเงินน้อยถวายน้อย มึงก็ไม่ต้องเกรงใจมัน ด่ามันได้เต็มที่ พระที่ไม่มีอำนาจก็ประเคนเงินเยอะๆให้กับพระที่มีอำนาจ ตัวเองจะได้มีอำนาจขึ้นมาบ้าง ตัวเองจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์ จะได้ไปอยู่ประจำฐานานุกรมของใครเขา มึงจะเป็นพระมึงต้องเก็บเงินเยอะๆ เพื่อเอาไปถวายให้กับพระเจ้าคณะปกครอง มึงไม่มีเงินถวายเขาก็ไม่สนใจมึง มึงมีเงินถวายเขาก็สนใจมึง เวลามึงจะนิมนต์มางานไหนก็แล้วแต่ มึงไม่มีเงินจ่ายเขาไม่มาหรอก ถ้ามีเงินจ่ายถึงจะมากูจะบอกมึงฟังเอาสิวงการสงฆ์มันหนักขนาดไหน ดีแล้วที่ชำระกันในเวลานี้ ชำระให้หมดสิ้น กูดีใจมากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แต่กูก็รู้สึกสลดกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ดีตรงที่เอาพระชั่วๆเร็วๆออกไป แต่ก็น่าสลดตรงที่พระชั่วๆเร็วๆที่ออกไปนั้น ดันเป็นเจ้าคณะปกครอง มันมีความกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มวนท้องไปหมดอะกูจะบอกให้ จะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็ไม่ใช่ กูก็เลยต้องวางใจกลางๆไว้ แต่เวลากูด่า กูไม่ด่ากลางนะ กูด่าเอียงเลย กูด่าสุดมือเลย กูบอกให้ กูด่าสุดตัวเลย เวลาด่าไม่มีคำว่าเกรงใจ
พระต้องมีอำนาจด้วยเหรอไม่จำเป็นต้องมีอำนาจเลยมึง พระเนี่ยจะเกรงกลัวกันต้องเกรงกลัวคนด้วยศีลด้วยธรรม ต้องเกรงกลัวกันด้วยภูมิอรรถภูมิธรรม ต้องเกรงกลัวกันด้วยฐานะอาจารย์ลูกศิษย์ต้องเกรงกลัวกันในฐานะครูอุปัชฌาย์อาจารย์ต่อลูกศิษย์ที่ประพฤติตามธรรม ต้องเกรงกลัวกันตามยุคการพรรษาพรรษามากพรรษาน้อยอาวุโสพันเต นี่ต่างหากคือสิ่งที่ควรเกรงกลัวต่อกันไม่ใช่อำนาจราชศักดิ์ไม่ใช่ยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง ไม่ใช่เงินตราเงินทอง แต่ทุกวันนี้มึงรู้ไหมพระเกรงใจกันด้วยอะไรด้วยเงินทอง ด้วยอำนาจด้วยตำแหน่งด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ นี่แหละมันเกรงใจกันด้วยเรื่องนี้ใครมีเงินมากจ่ายมากถวายมากก็เกรงใจใครมีเงินน้อยถวายน้อยมึงก็ไม่ต้องเกรงใจมันด่ามันได้เต็มที่พระที่ไม่มีอำนาจก็ประเคนเงินเยอะๆให้กับพระมีอำนาจตัวเองจะได้มีอำนาจขึ้นมาบ้างตัวเองจะได้มียศถาบรรดาศักดิ์จะได้ไปอยู่ประจำฐานานุกรมของใครเขา มึงจะเป็นพระมึงต้องเก็บเงินเยอะๆ เพื่อเอาอะไรเอาไปถวายกับพระเจ้าคณะปกครอง มึงไม่มีเงินถวายเขาก็ไม่สนใจมึงมึงมีเงินถวายเขาก็สนใจมึง เวลามึงจะนิมนต์ปะมางานไหนก็แล้วแต่มึงไม่มีเงินจ่ายเขาไม่มาหรอก ถ้ามีเงินจ่ายถึงจะมากูจะบอกให้ ก็เลยขวนขวายหาเงินหาทองกันอยากได้พระที่มียศถาบรรดาศักดิ์มาวัดของตนเพื่ออะไรปกป้องรักษาคุ้มครองตนเอง พวกคุณหญิงคุณนายมันจะได้มากันเยอะๆพวกคนร่ำคนรวยที่มันยึดติดในยศถาในตำแหน่งเนี่ยมันจะได้มาเวลามาก็จะเรียรายเงินบริจาคได้เยอะ ดูบารมีเยอะดูมีอำนาจเยอะนิมนต์พระผู้ใหญ่เถระที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงๆมาได้ มึงฟังเอาสินะวงการสงฆ์มันหนักมันหนักขนาดไหนอะนะ ดีแล้วที่ชำระกันในเวลานี้ ชำระให้หมดสิ้น กูดีใจมากที่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น แต่กูก็รู้สึกสลด กับเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น ดีตรงที่เอาพระชั่วๆเร็วๆเนี่ยออกไปแต่ก็น่าสลดตรงที่พระชั่วๆเร็วๆที่เอาออกไปนั้นดันเป็นเจ้าคณะปกครอง มันมีความกะเขาเรียกนะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก มวนท้องไปหมดนะกูจะบอกให้ จะดีใจก็ไม่ได้จะเสียใจก็ไม่ใช่ กูก็เลยต้องวางใจกลางๆไว้ แต่เวลากูด่ากูไม่ด่ากลางนะกูด่าเอียงเลยกูด่าสุดมือเลยกูบอกให้กูด่าสุดตัวเลย เวลาด่าไม่มีคำว่าเกรงใจ
อาจารย์เบียร์ก็ยังคงแสดงความคิดเห็นแบบจัดเต็มเหมือนเดิมค่ะ แล้วความคิดเห็นของคุณผู้ชมล่ะคะ คิดยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอก topdara กันมาได้เลยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA กันด้วยนะคะ แต่ถ้าจะติดต่อโฆษณาต้องติดต่อเบอร์นี้เลยค่ะ กดยัง กดเลย